สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนสุดเศร้าอาลัยน้องจูนเหยื่อไอ้คลั่งพรากชีวิตกลางสี่แยกเมืองอุดรจากกรณีที่เกิดเหตุการณ์สุดอุกอาจเมื่อมีคนร้ายได้ใช้มีดแทงคอผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ระหว่างติดไฟแดงพิกัดสี่แยกหลังเรือนจำกลางอุดรธานีจนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายบาดเจ็บห้ารายกระทั่งสามารถจับตัวคนร้ายได้ในที่สุดล่าสุดในเพจเอกศรีสุวรรณได้เปิดเผยเรื่องราวสุดหดหู่ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตว่ากำลังจะได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเพื่อนโพสต์อาลัยจากเหตุการณ์คนเมายาปาดคอกลางไฟแดงที่อุดรธานี ไว้อาลัยเพื่อนรักเมื่อวานยังเจอกันยังนั่งกินข้าวข้างๆกันยังฝึกงานด้วยกันอยู่เลยเพื่อนเอ้ยด่วนจากไปอะไรเร็วขนาดนี้นะเพื่อนกูว่าจะสั่งข้าวกันให้มึงมาส่งกอดกินเขาทำงานอยู่เลยมึงคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนทุกคนไม่ใช่แค่กูคนเดียวทุกครั้งที่ไปเที่ยวด้วยกันมึงคอย support เพื่อนทุกอย่างเตรียมของเที่ยวออกเงินให้เพื่อนก่อนโดยไม่คิดว่าตัวเองมีไหมซื้อข้าวมาส่งเพื่อนก่อนเขาทำงานทุกวันเป็นคนกลางเวลาเพื่อนมีปัญหาถึงกูจะรู้จักมึงแค่ไม่กี่ปีแต่มันก็เป็นความทรงจำดีๆที่เรียนเคยกินเคยเที่ยวเคยไปไหนด้วยกันนัดกันจะไปเที่ยวทะเลเที่ยวภูทับเบิกเที่ยวภูเขาด้วยกันและจะจบด้วยกันอยู่แท้ๆเพื่อนเอ๋ยต่อจากนี้ไปคงไม่มีใครให้เพื่อนพูดหยอดให้เพื่อนคอยกวนอีกแล้วชาติหน้าค่อยมาเป็นเพื่อนกันใหม่และอยู่กันให้นานกว่านี้นะนางฟ้าของเพื่อนทุกคนจูนเพื่อนรักหลับให้สบายนะเพื่อนวันฝึกงานคงไม่มีมึงแล้วสินะไม่ต้องห่วงงานห่วงเรื่องเรียนนะหมดเวรหมดกรรมมึงแล้วนะเพื่อนมึงจะอยู่ในความทรงจำของกูตลอดไปมึงจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอยู่แล้วเพื่อนทั้งนี้ทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ